ตะวันลาลับไป จากแนวไพรเขาภูพานสายลมผ่านเหตุการณ์ล่วงลับไป ในเมฆา นั่งมองทุ่งสีทองเลื่อมเรืองรองงามระยับตา แนวไพรพงพนา นั่นบ้านป่าไม้ของเรา ภูพานลาลับตา ราตรีมา มองนับดาว
โอ้ยลงไป
ตะวันหายพรั่งพราวเหลือดวงดาวอยู่ดวงเดียว ดวงเดือนจะลาลับ หิ่งห้อยวับวาวดูเปล่าเปลี่ยวสุขใจ ได้ท่องเที่ยวล่อล่องไป ในภูพาน งามนักงามนา แห่งสกล คนกล่าวขานอารยธรรมมีมานานสุดเบิกบานไทยสกล มองฟ้ามอง